สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เอาสคริปต์มาวางลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสคริปต์ค่าย Speed Hub X นะครับผมก็เป็น UI ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นเวอร์ชัน beta นะครับ แล้วก็ UI ใหม่นะผมจะมาสอนใช้กันเลยนะครับ ให้มาที่เมนู main นะครับสำหรับคนที่ จะฟาร์มพวก bone ก็ให้มาที่ item นะครับ ให้เลือกโลก 1 โลก 2 โลก 3 นะครับ ฟาร์ม bone จะอยู่ที่โลก 3 นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ เปิด auto ฟาร์ม bone ไปนะครับ เข้าไปในการฟาร์ม bone ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนลงดันด้วยนะครับผมสามารถข้ามไปดูได้เลยนะสำหรับคนที่อยากดูวิธีลงดันเนาะ ก็สคริปต์ตัวนี้ก็ถือว่าลื่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอบสนองได้ไวสุดๆเลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นการฟาร์มเลเวลนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับผม โอเค ความเร็วในการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะสำหรับ auto ฟาร์มนะครับ ต่อไปผมก็จะเปิดฟาร์มทั่วเกาะนะครับ อันนี้เนาะ นี่แล้วก็สามารถเลือกระยะได้เลยนะครับ ว่าจะเอาระยะไกลหรือระยะประมาณไหนประมาณนี้ก็เลือกเอา ก็แนะนำเป็น 2,000 นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็จะสอนลงดันนะครับ มาที่เมนูที่มีคำว่า raid นะครับ อันสุดท้ายตรงนี้นะ แล้วก็อันแรกนะครับ แล้วก็เลือกผลที่ต้องการได้เลยนะครับ ผมเอาเป็นผลน้ำแข็งแล้วกันนะครับ ก็เปิด 3 อันตรงนี้นะครับ เปิดไปเลยนะครับ เปิดไปครับ แล้วก็รอ map มันโหลดนะครับผม พอมันโหลดแล้วก็รอมันลงดันจนเสร็จนะครับ พอลงดันเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไว้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ลงดันเสร็จเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย